หลักเจ็ดนี่ เปิดทุกมือวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ วันพฤหัส ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครพี่น้อง เช้าวันพฤหัส เอาพี่น้องมาเบิ่งงัวเฮาพี่ อันนี้แม่ลูกใหญ่ๆอยู่นี่ จะไปทางไผเนี่ยล่ะนี่แม่ใหญ่ๆ งัวผู้ งัวเถิกใหญ่ ซ้ำนี่เขาซื้อกันเท่าไหร่ซ้ำ ฮะ สามหมื่นกว่ายืนบ่ อืม ช่วงนี้ราคางัวหยังมันนั่นตลาดต้องการงัวอะไรช่วง หรือว่าบ่หรือว่าต้องการหยังงัว ที่ตลาดมันต้องซื้อดีขายดีไหม
คือจักสิเว้าจั่งใดแม่ลูกก็พอส่ำนั้น
เอา บ่
งัวเนื้อนี่แหละอ้วนๆนี่แหละ
โอ้
มันอ้วน
ต้องเป็นงัวเนื้ออ้วนๆ มันจ้อยเด้บัดนี้
จ่อยก็บ่อยากซื้อแล้ว
จ้อยบ่อยากซื้อแล้ว โอ้ อยากซื้อแต่งัวงัวงัวเนื้อได้ขายเพราะได้ขายอยู่เนาะ โอ้แต่ว่าหันหันถือหรือแพง ราคาเพราะ
ถือถือ
ถือมันบ่
เน้นที่ถือรถ
โอ้เน้นให้ถือเนาะ
จังซี่นี่แหละสองหมื่นมึงนี่
นี่ นี่บ่
บ่เพิ่นว่าสองหมื่นเขาก็บ่ซื้อรถบ่
ฮะ
คันสองหมื่นเขาก็สิบ่ซื้อรถบ่ครับ
โอ้หันจังสิเนาะอ้วนสิเนาะ พี่น้องเพิ่นว่าเน้นงัว เน้นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้องัวงัวสวยงามนี่เด้
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายบ่ มันเป็นน้ำหยังคนคุณบ่อันนั้นบ่ได้ขายบ่มีคนซื้อ
เขาว่าซื้อมาแล้วมันบ่มีคนซื้อต่อนี่แหละ
โอ้ซื้อแล้วบ่มีคนซื้อไปเลี้ยง
คนบ่อยากเลี้ยง
คนบ่อยากเลี้ยงคนเศร้าอยากเศร้าเลี้ยงงัวแล้วบ่จังได
เห็นว่าเขาขายงัวงาม
บ่
บ่ได้ขาย
โอ้แต่แต่ก่อนพอได้ขายอยู่ แต่ว่าช่วงปีนี้บ่ได้ขายเลย พี่น้อง เพิ่นว่า ตีนไม่เป็นหยัง โอ้ไฟไหม้ตีนมัน ตัวแม่เนาะ จักบาทราคามัน
สามพันได้บ่
สิบสาม
ที่จังได
เขาอยู่อะไรเลี้ยงให้ซื้อน่ะ
แปดพันหกได้บ่
ได้
ก็ได้ได้เต็มที่
สองพัน
โอ้ย ไปแล้วนะ
ว่าแม่พี่น้องเพิ่นว่ามันเพิ่นว่ามันอยากไฟว่าซั่น ตีนมันเลย แม่สาวหน่อยเพิ่นคุยราคากันอยู่ เพิ่นจะได้สามพัน
เลี้ยง
อืมอยู่ทางไหนล่ะบ้านเฮา
อยู่แถวๆนี้ล่ะ
อืมเลี้ยงจักตัวเลยอยู่เฮือน
ไว้บ่มีแล้ว
โอ้พึ่งพึ่งจะก็ไปเลี้ยงบ่ ส่วนงัวมันถูกเนาะ
หาลองเบิ่ง
หาเอาราคาใดล่ะ
ถึกถึก
หาถูกๆบ่ เพราะอย่าเอาถูกหลายเด้มันถูกหลาย <laughs> หาแม่งามรถไปเลี้ยงมันจังได้ขายย่ำขายยังขายง่าย
ขายออกได้นะ
บ่
เอาไปเท่า
เลี้ยงแบบมันขายได้เด้เลี้ยงแบบขายบ่ได้โอ้ยติดมือเด้ ซื้อไปไว้จักอาทิตย์นึงเพิ่นมาถามซื้อต่อแล้วเนาะ เอาแบบนั้นโลด เลี้ยงเนาะ
แยกลูกแต่ว่าแม่มันก็
แม่ท้องล่ะ โอ้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วแม่เพิ่นนี่
สอง
ลูกสองเหลือตัวเหลือตัวเดียวนี่
แม่นครับเหลือตัวเดียวนี่
เท่าใดราคาเพิ่น
ราคาสิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะ
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันราคาต่อรองได้
ครับผม
ของหอยเรื่องเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
ศูนย์สองแปดสอง
ศูนย์สองแปดสองพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง มามาได้ทีละเขามารถ รถรถว่ากำลังเข้าพี่น้อง ว่าว่าหลายได้อเมือง ทั้งรถทั้งว่านี่วะ ฮะ เจ็ดหมื่นทั้งรถทั้งว่าเด้อคนว่า พี่น้องไอ้หอยมันก็น้ำไป
เออคู่หลังเนี่ยบ้าน
เป็นงัวเนื้องัวเถิกพี่น้อง งัวเถิกงัวเนื้อได้ขายดีได้ส่ง ตลาดต้องการอยู่
จับอยู่ไอ้จับอยู่
ผู้ใดมีงัวเถิกงัวเนื้อมาขายพี่น้อง
ตามทอด
เพราะว่าสมองนี่ งัวเนื้อก็พอได้ขายอยู่ แต่ว่าเป็นงัวงัวงามงัว สวยงามนั่นขายยาก
สามไม่หมด
มันไม่มีคนซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง
ขายทั้งหมดเลยหกหมื่น
อ่า รถรถทั้งรถทั้งวัวเลย
เขาชี้แน่ใจพอดีถ้ามันลงยากกูเสียให้ดอกนะ
เปิดเปิดเปิด
โก้บุญอาการมึงเอาไปรถ กูว่ามันต้องมีแน่แหละมันว่าขายทั้งรถ มันมีแนวอย่างนี้ลงมาเป็นแนวเสีย
เอาลงเอาลงเอาลงเขาสิว่าเอาลงเอาลง
ป้าหมูให้อะไรสั่งเอาลงไปเอาลงไปเบิ่งให้สั่น เอาลงไปเป็นป้าหมูสั่งอะไรอะไรก็เดียว มันถึงได้เท่าไหร่
หัวเถิกหัวเนื้อพี่น้อง
โอ้ยมันหาพันกับ
แล้วเพิ่นยังได้ห้อยยังล่ออยู่ ล่อเพิ่นลงรถอยู่
ชื่ออยู่โต๊ะกูบ่เคยผิดคำบอกมึงจักอย่าง
ครับผม
โอ้ลูกแม่เบิด
แม่คู่แม่กับผสมแล้ว
โอ้แม่สม
อยู่ในรถ
เออ
ค่ะเอาลงมา
คือคมเท่าไหร่ล่ะ
ตกพ่อมาสามสิบห้าจ้ะ
โอ้ราคาเดียวกันเนาะ
จ้า
พี่น้องคิดว่าแม่ลูกลูกแดงๆก็คือโต
แดง
คมละสามสิบห้า
แม่ผสมตัวนี้สี่ผ่านในเข่าสี่เดือนกับสามเดือน
ราคานี่ต่อได้เนาะ
จ้า
ของแม่อ่องด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่พี่น้อง
ลูกตัวแม่
ถึงว่าโค้มงัวแม่ลูก ราคาต่อได้พี่น้อง สนใจโทรเข้ามาด้วยพี่น้องเด้อ มาเมื่อนี่
ขายอยู่เฮือนหาตัวบ้าง
โอ้ขายอยู่เฮือนห้าตัว
ขายเศร้านี่
กำไรเท่าไหร่อยู่เฮือนนั่น
ให้ตัวละร้อยแล้ว
ยำยำเจ้าเจ้าเชี่ยวหยังเชี่ยวหมากบ่
อืม
โอ้เล่นหมากเราเท่าปันเล่นหมากเนาะ ใช่เหรอ โอ้สมุนไพรตัวนี้เขาเขาเอาไปด้วยนะ ขายห้าตัวเหรอ
เออ
เดี๋ยวมาบ่มือนี่
เหลือตัวนึงอยู่ประมาณขายหกตัวเหลือตัวนึง
เหลืออยู่หกตัวเหลือตัวนึงเนาะ
รถปลาขายถูก
ขายเถอะก็ไม่ตัวละห้าร้อยห้าตัวก็สองพันห้าละสามพันละ แบบน่ารับจ้างไม่ได้หลายปานนั้นเด้
แม่ลูกครับ
อืมลูกจักตัวละ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกผูเนาะลูกผู้พี่น้อง ลูกตัวผู้ ลูกคนก็คักอยู่ ลูกแรกแม่นี่สูงเท่าไหร่
สูงร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สองเนาะ ราคาเปิด
เปิดไว้สามสิบหกครับ
สามหมื่นหก
ราคาต่อรองได้
ได้พร้อมส่งบ่
สองร้อยโลครับ
ส่งร้อยโลเนาะ
ครับผม
ของห้อย
นายห้อยศักดิ์งิ้วดอน
เออเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งสี่หกหกสองแปดครับ
ศักดิ์นิวดอนเนาะ
ครับผมงิ้วดอนครับ
ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องมาสอบถามเบิ่งเอา
รับประกันตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
ครับผม
ครับครับ อ้าว ขายแล้วบ่นี่ แม่ลูกบ่นี่ จักบาทนะแม่ลูก
สามครับ
ฮะ
สี่หมื่นสามครับ
สี่สิบสาม
ราคาห้องนะครับเด้อ
ห้องไว้ซื้อเนาะ ร้อยโลส่งพี่ ลูกแม่ปะ ลูกแม่พี่น้อง เพิ่นว่าลูกแม่สี่สิบสาม ร้อยโลส่งพี่เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่
สามเจ็ดสามสี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ร้อยโลได้ เพิ่นว่าร้อยโลส่งฟรีว่าซั่น